การพัฒนาและคัดเลือกพันธุ์อ้อยต้านทานต่อหนอนกออ้อย
อ้อยถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยได้มากมาย ในปัจจุบันการปลูกอ้อยพบปัญหาหลายประการทั้งเรื่องของโรคของแมลง และก็เรื่องของการขาดธาตุอาหาร การเข้าทำลายของแมลงหลายชนิดก่อให้เกิดความเสียหายกับอ้อย ซึ่งอ้อยจะได้รับความเสียหายให้ผลผลิตลดลง โดยเฉพาะกลุ่มของแมลงที่สร้างความเสียหายได้แก่หนอนกออ้อย ซึ่งหนอนกออ้อยก็มีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหนอนกอสีชมพู หนอนกอลายจุดเล็ก หนอนกอลายจุดใหญ่ หรือหนอนกอลายใหญ่ และหนอนกอสีขาว ในโครงการวิจัยครั้งนี้จึงมุ่งเน้นการคัดเลือกพันธุ์อ้อยที่มีความต้านทานหนอนกออ้อย ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก สอนอที่มีการพัฒนาพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้แก่
เม็ดขนุน ไข่หวาน ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดสองสองหนึ่ง ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ ซี เอส บี หนึ่งหกขีดศูนย์หนึ่งเจ็ดขีดศูนย์หนึ่ง ซี เอส บี หนึ่งหกขีดสองสองหก ซี เอส บี หนึ่งเจ็ดขีดศูนย์หกเก้าขีดศูนย์สี่ ซี เอส บี หนึ่งเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่งห้าขีดหนึ่งห้า ซี เอส บี หนึ่งเก้าขีดหนึ่งเจ็ด ซี เอส บี หนึ่งเก้าขีดเก้าหก และมีพันธุ์ต้านทาน แอล เค เก้าสองขีดหนึ่งหนึ่ง รวมถึงพันธุ์อ่อนแอคือมากอส
เพื่อคัดเลือกพันธุ์อ้อยที่มีความทนทานและมีความแข็งแรงต่อการเข้าทำลายของหนอนกออ้อย และก็คัดเลือกในระดับห้องปฏิบัติการ และโรงเรือนทดลองเพื่อจะนำไปศึกษาต่อในประสิทธิภาพในระดับแปลงต่อไป
หนอนกออ้อยที่สำคัญในระยะแตกกอ หนอนกอลายจุดเล็ก เป็นชนิดที่ระบาดมากที่สุดในระยะอ้อยแตกกอ ตัวหนอนมีขนาดเล็ก สีครีมแกมเหลืองอ่อน มีจุดและลายเส้นสีม่วงอมน้ำตาลทอดตามยาวของลำตัว โดยการเข้าทำลาย หนอนกอลายจุดเล็ก จะเจาะเข้าทำลายบริเวณโคนต้นหน่ออ้อยระดับผิวดิน จากนั้นจะกัดกินส่วนที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ภายใน ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า ยอดเหี่ยวแห้งตายหรือ Dead Heart ซึ่งสังเกตได้จากการที่ยอดอ้อยแห้งเป็นสีน้ำตาลอ่อน และสามารถดึงหลุดออกมาได้ง่าย การทำลายในระยะนี้ส่งผลให้ผลผลิตอ้อยลดลงอย่างมาก หนอนกอสีขาว ตัวหนอนมีสีขาวครีมตลอดลำตัว ไม่มีลวดลายหรือจุดใดๆ และมีขนปกคลุมเล็กน้อย การเข้าทำลาย หนอนชนิดนี้มีวิธีการเข้าทำลายที่แตกต่างออกไป โดยจะเริ่มเจาะไชจากส่วนยอดของอ้อย แล้วกัดกินลงมาด้านล่าง ทำให้ยอดแห้งตาย โดยเฉพาะใบที่ยังม้วนอยู่ ส่วนใบยอดอื่นๆที่ถูกทำลาย จะมีลักษณะหงิกงอและมีรูพรุน เมื่ออ้อยเป็นลำแล้ว หนอนจะเข้าทำลายส่วนที่กำลังเจริญเติบโตของลำต้น ทำให้ไม่สามารถสร้างปล้องให้สูงขึ้นไปได้อีก และตาอ้อยที่อยู่ต่ำกว่าส่วนที่ถูกทำลาย จะแตกหน่อออกมาด้านข้าง ทำให้เกิดอาการแตกยอดพุ่ม หนอนกอสีชมพู ตัวหนอนมีลักษณะเด่นคือ มีสีชมพูอ่อนจนถึงสีชมพูม่วง ลำตัวเรียบ ไม่มีจุดหรือลวดลายที่ชัดเจน การเข้าทำลายคล้ายกับหนอนกอลายจุดเล็ก คือหนอนจะเจาะเข้าไปกัดกินที่โคนหน่ออ้อยระดับผิวดินในระยะอ้อยแตกกอ แม้ว่าอ้อยจะสามารถแตกหน่อใหม่มาทดแทนได้ แต่หน่อที่แตกใหม่จะมีอายุสั้นลง ส่งผลกระทบต่อผลผลิตและคุณภาพน้ำตาลโดยรวม หนอนกออ้อยที่สำคัญในระยะย่างปล้อง หนอนกอลายใหญ่ ลักษณะรูปร่าง ตัวหนอนมีสีเหลืองอ่อน มีลายเส้นสีม่วงอมน้ำตาลขนาดใหญ่ ทอดตามยาวของลำตัว ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าหนอนกอลายจุดเล็กอย่างชัดเจน การเข้าทำลายอ้อย หนอนชนิดนี้มักระบาดในช่วงฤดูฝน ชอบทำลายระยะอ้อยลำ หนอนจะเจาะเข้าไปกัดกินอยู่ภายในลำต้น ทำให้เกิดเป็นโพรงหรือไส้กวง การทำลายนี้จะส่งผลให้อ้อยมีรอยเจาะที่ฐานหรือโคนลำต้น การเจริญเติบโตของลำต้นหยุดชะงัก และทำให้ง่ายต่อการหักล้ม หนอนกอลายจุดใหญ่ ลักษณะรูปร่าง ตัวหนอนมีสีครีม มีจุดสีน้ำตาลเข้มบนลำตัว ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าหนอนกอลายจุดเล็ก การเข้าทำลายอ้อย เป็นหนอนกอที่พบระบาดมากในระยะอ้อยเป็นลำ คล้ายกับหนอนกอลายใหญ่ โดยจะเข้าทำลายลำต้นอ้อย เจาะเข้าไปกัดกินภายใน ทำให้เกิดความเสียหายที่เนื้อเยื่อด้านในของลำต้น อ้อยมีไส้กรวง ซึ่งเป็นสาเหตุของการลดลงของผลผลิตและความหวานในอ้อย การเลี้ยงขยายเพิ่มปริมาณหนอนกออ้อย การเลี้ยงหนอนกอสีชมพู หนอนกอสีชมพูเลี้ยงด้วยข้าวโพดฝักอ่อนในกล่องเลี้ยงแมลง หนอนกอสีชมพูเมื่อเข้าระยะดักแด้ ให้ล้างดักแด้ด้วยไทยามีน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซับให้แห้งและนำไปใส่กล่องเพื่อรอพัฒนาเป็นตัวเต็มวัย แยกผีเสื้อใส่กล่องแมลงพร้อมวางใบอ้อยสดและน้ำผึ้ง เมื่อผีเสื้อวางไข่ ให้นำกลุ่มไข่ไปเลี้ยงต่อด้วยข้าวโพดฝักอ่อน การเลี้ยงหนอนกอลายจุดใหญ่ หนอนกอลายจุดใหญ่เลี้ยงด้วยข้าวโพดฝักอ่อน และนำไปไว้ในกล่องเลี้ยงแมลง เลี้ยงหนอนกอลายจุดใหญ่ด้วยข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อเข้าระยะดักแด้ให้ล้างดักแด้ด้วยไฮยามีน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สับให้แห้ง นำไปใส่กล่อง และรอพัฒนาเป็นตัวเต็มวัย แยกผีเสื้อใส่กล่องแมลงพร้อมวางใบอ้อยสดและน้ำผึ้ง เมื่อผีเสื้อวางไข่ ให้นำกลุ่มไข่ไปเลี้ยงต่อด้วยข้าวโพดฝักอ่อน วิธีการคัดเลือกพันธุ์อ้อยต้านทานต่อหนอนกออ้อยในห้องปฏิบัติการ นำพันธุ์อ้อยที่ปลอดโรคและแมลงมาวัดความกว้างและความสูงก่อนทดสอบ และย้ายไปไว้ในกรงทดสอบ จากนั้นนำหนอนกออ้อยปล่อยลงบริเวณส่วนยอดของต้นอ้อย การคัดเลือกพันธุ์อ้อยต้านทานในโรงเรือนทดลอง ย้ายพันธุ์อ้อยที่ผ่านการทดสอบไปไว้ในโรงเรือน ก่อนปล่อยหนอนกอลงบริเวณส่วนยอดของต้นอ้อย และบันทึกผล